เคลียร์แล้วกลับได้เลยครับ
กูไม่กลับ
อ้าวทำไมครับ
กูรอตังทอน เฮ้ยแหลม
ครับผม
เท่าไหร่อะ
สี่ร้อยเก้าสิบครับพี่
สี่ร้อยเก้าสิบ มึงต้องทอนกูห้าร้อยสิบบาท เพราะกูให้แบงค์พัน
โทษนะ มึงให้แบงค์พันผมตอนไหน
กูไม่รู้แต่กูรู้ว่ากูให้
แม่งเสียจริงๆเลยเดี๋ยวเจอผีเดี๋ยวเจอนักเลง
มึงบ่นอะไร
ไม่ไม่บ่นครับผมกำลังจะหาตังทอนให้ให้พี่ครับผมครับพี่
ตังเยอะมึงอะ
ครับเยอะครับนี่อะไรฮะแบงค์อะไร
แบงค์ร้อย
โอ้เมาจริงด้วยจำแบงค์ร้อยแม่นเป๊ะเลยนะครับอ่ะนี่ครับผมอืม
นี่
ครับ
นะ อีกสิบบาท
โอ้มันเมาจริงๆเลยครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวหาก่อนนะครับเดี๋ยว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  อืม
มึงหาเจอไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับผมกำลังหาอยู่
เออ
เอางี้เดี๋ยวผมให้พี่
อ่ะ